วันนี้มาทำทาโกยากิกันค่ะทาโกยากิสูตรซาโตซังค่ะそうですね、佐藤さんのあれですね。
はい。
วันนี้เรามาทำทาโกยากิกันค่ะนี่ค่ะ
徳島風なの。いや別に何風とかない。
เริ่มแล้วนะคะ เริ่มจะทาโกยากิแล้วนะคะ แต่ยังเครื่องทำยังไม่มีเส้นสายยังไม่มาค่ะ รอสายมันอยู่ อันนี้นะคะ เราก็เตรียมเรียบร้อยค่ะตัวนี้ปลาหมึกทาโกะนะคะ นานแล้วไม่ได้รวมตัวกันวันนี้เลยมารวมตัวกันค่ะทำ
え、このコードがない。
ปาร์ตี้ทาโกยากิกันค่ะ
コードどうした？
ไหนคะนี่
ちょっと冗談じゃなくなってきたね。
อันนี้มีส้มค่ะ อันนี้ก็เกะสุคุรีค่ะ ทาโกยากิเริ่มกันแล้วค่ะ
大きくないこれ。こんな。
はい、大ちゃんタコ入れて。
เริ่มกันแล้วเริ่มเริ่มสนุกกันแล้วค่ะ อันนี้เป็นอาหารแบบครอบครัวหรือว่าจัดปาร์ตี้คือต่างคนต่างช่วยกันทำเคี้ยวเคี้ยวสเกเต็ดยากิโดชโยไอจิตยายามิเตยามิเตยามิเต
じゃあ大ちゃんはいいや。
あ、箸で太一箸使って。そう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 、箸使って。やけどしないように、やけどしたら困っちゃいますよ。はい、เริ่มแล้วค่ะ สตาร์ทแล้วค่ะ เริ่มย่างกันแล้วค่ะ
変わります。
เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างทาโกยากิแล้ว
เจอกันนานเป็นแก่ขึ้นไปเยอะเลยนะเนี่ยจริงอ่ะ
ค่ะเริ่มหอมหวนน่ากินแล้วค่ะ
โอ้โหนะพี่โอ้โห
เปิดไม่อยากไม่อยากเปิดให้เห็นนะ
นี่ก็มีเพื่อนเพื่อนมาอีกค่ะ หลายคนค่ะวันนี้ปีใหม่เราไม่ได้จัดปาร์ตี้กันมาจัดตอนช่วงนี้กันค่ะ
ใจเลยมีแค่นี้เหรอ
เพราะว่า
โซ่โซ่
เพราะว่าอันเนี้ย
ก็อร่อยอยู่นะ
ดูใน YouTube ใช่ไหม
ว้าว
ปลาท่องโก
โซน่าอร่อยไหมคะ เป็นตัวเป็นก้อน
เสร็จถึงได้ชิมชิมกลับบ้านกันเค็มนี่หว่าแต่ก็โอเค
กลับแน่
ปาร์ตี้ทาโกยากิก็อร่อย ก็สนุกดีนะคะเนี่ย ทุกคนแม่ย่างรวมตัวกันย่างคุยกันสนุกเฮฮาค่ะ
火力が。
おいしそโอ
美味しそうって全然食べない。
้ そう、まだ食べてないけど。
一個はだけど
ごめんなさい。今夢中のは飲むの方。
おしゃべりと飲む方。
食べちゃいけないね。
ตอนนี้ก็เริ่ม
เริ่มหมุนแล้ว
เริ่มหมุนแล้วค่ะ เริ่มอร่อย ตอนนี้คนย่างก็เริ่มหมุนแล้วค่ะ ไม่รู้อะไรหมุนกันแน่ そうそうそうอันนี้ได้แล้วนะคะ
これ洗濯槽で電気ないです。
เป็นทาโกยากิแล้ว
こっちもね。
มัวแต่คุยคนย่างมัวแต่คุยกันเพลินค่ะ
これが取らなきゃダメ。
คุยกันเพลินเลยปล่อยทาโกยากิไหม้เลยค่ะ
カス取らなきゃダメ。
วันมีชีสเค้กด้วยค่ะ บัมเปอยู่ส้มบัมเปอะค่ะ
บัมเปอยู่この間ね。
ส้มบัมเปเปลือกมาล่ะ เปลือกทิ้งไปแล้วเหรอเขาเปลือกไปทำแยม
เปลือกมันชินาชินามันไม่ได้
そんなバイリンとこ行ったらここおった。
เขาเปลือกไปทำแยมกันนะ เปลือกแยมอร่อยนะจ๊ะ เธอค่ะ
これ女い。
ซื้อขยะมาไหม
バンペイ。ポメロもある。
เอาที่จริงอ่ะบ้านเราเห็นไหมเปลือกส้มโออ่ะเอาไปเชื่อมเนาะเอาไปเชื่อมไปทำแยมอร่อยออก
あ、これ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 。
ポメロ。サンドラポメロ。こっちはピンク色の感じ。全然違う。
あ、じゃ、要はこれ。
うん。
もしかしたらこれかもしれない。でかいかもしれない。
美味しそう。
美味しかった。
一緒に食べたら美味しいよ。
この美味しい
チーズケーキと。
いっぱい買ってこうかなと思って。家のにこれしか買えない。
もうこれ
วันนี้มีแต่อาหารอร่อยๆทั้งนั้นเลยค่ะ
มันส้มโอบ้านเราละ
ส้มนะคะส้ม
ไทยนะส้มโอนะนี่
ส้มโอ
ส้มโอ
อืมใช่ใช่เหมือนส้มโอ
ส้มโอมาส้ม
นี่ค่ะเพื่อนสาวทอด
さんじゅうろくどいちぶ。
ปลาต้องโกมาค่ะ
じゃあ同じぐらいかも。
ทอดปลาต้องโกมาให้กินเนี่ยเพื่อนสาวคนนี้ค่ะ
さんじゅうろくど。
ไม่ここまだだよ、わかる。
さんじゅうろくど。
ตอนนี้กำลังวัดไข้กันค่ะ ก็จะมีไข้มีไข้มั่ง ต้องเข้มงวดกันหน่อย
ที่โคหงมันเลยสั่งมาเลยเหรอเข็มที่สาม
さんじゅうななどいちぶ。
กลับบ้านไงอ๋อถุง
อันนี้ผัดไทยเพื่อน โอ้โห มีผัดไทยอร่อยๆมาอีกค่ะเนี่ย อยู่ที่นี่มีกินทุกอย่าง อยากกินอะไรได้กินหมดนะคะ
ซันเดย์แม่งนะ
นี่ค่ะเพื่อนสาวทำผัดไทย
ไม่นี่มา
คนไทยอยู่ที่นี่ทำอาหารอร่อยทุกคนเลยนะคะ จะบอกให้
ยกเว้นคนนี้
โอ้ยนี่ไงคนนี้ก็คือผัดเนี่ยอร่อยอยู่นะคะ อร่อยอยู่นะคะ อร่อยอยู่นะคะ อร่อยอยู่นะคะ
เมื่อก่อนไม่เคยทำเลยตอนนี้ทำเก่งแล้ว
ใครคะ
ตรงนี้มัน
โอ้ยหมดหอบกลับบ้านกันค่ะกลับบ้านกัน
もう
กระบนค่ะ วันนี้อร่อยกันทุกคน
生だけ持って帰んないと。
ขอบคุณ ขอบคุณทุกๆคนที่เอาทำอาหารอร่อยๆมาให้กินนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดี